ฝนตก
อ่ะ เก็บผักหวานพี่น้อง
ฝนตกเลยบุญติดเนาะ
ยอดงามๆ ยอดงามๆ ยอดอ่อนๆ นี่ นี่โอ้ยยอดอ่อนๆ
อ่ะตัวนี้ดิ ไปเอาหา
โน้มลงมา
ตัวหันหาเอาวะ
ยอดอ่อนๆเออยังมีเท่านี้ยาย
เอาบ่ทันเอาเนาะตัวนี้ นั่นเลย
ใส่
ปลายๆนี่ค่ะ
นี่บ่ โอ้เห็นละเห็นละ โอ้งามงาม งามยอดงามงามเลย ว้าวยอดอ่อนๆเลยครับ ยอดงามๆเลยพี่น้อง เอานุ่มลงมายายจอย <laughs> นี่ สุดเลยเนี่ย อะไรจะงามขนาด นี่ งามบ่งามบ่ นี่ งาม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  นี่อ่ะ งามมาร่ำมาเรือ งามมาร่ำมาเรือ เขาเรียกว่างามงามงาม งาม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  เอาไว้ก่อนนะคะ นี่ยอดงามๆอยู่นี่ อยู่นี่เจ้า ยอดอ่อนๆยอดงามๆเลยครับ เบิ่งผัดซองเบิ่งก็คือบ่มีเนาะ ปัดโน้มลงมาแล้วผัดหลายอยู่ พี่น้อง
หมดแล้ว
ว้าวว้าว ยอดอ่อนมากเลย เนี่ย ว้าว ยอดอ่อนๆอุ้ยแกง พี่น้อง แกงใส่ไข่มดแดง มันสุดยอด เหนือคำบรรยาย หอมหอมพี่น้องเด็ดออกมา มันสดๆนะ หอมมากเลย
หมอลำคำสว่างโถ
มื้อใด คำสว่างนี่จ้างหมอลำดีดีเนาะ
ไม่พัชรีปะ
หมอลำวงใหญ่ นี่เด้อ นิ่งๆครับนิ่งๆ โอ้
มีคนใจถึงเลย
อย่างวะ 4-5 วงละมาปีนี้บ้านเขาเจ้าคำสว่างก็มีแต่วงใหญ่ๆอีก โอ้เขาเจ้าแบบ ฐานะดีอ่ะ
เขาไปเบิ่ง เขาไปซื้อน้ำมัน
แล้วจ้างเข้าก็บ่ได้แพง
เออ
20 บาท 40 บาท แพงสุดอ่ะซานเหล้าแหละเนาะ100ค่อยไปปฐมกะ40 บาทนึงเลยอ่ะ ว่าพื้นหมอลำพร้อมเก็บผักหวานพร้อมพี่น้อง ว้าว กำลังแตกยอดเลยพี่น้องอู้ขาขนาด เก็บเลยยาย โอ้ยแกงแซ่บโอ้ยหอมเด้ เก็บผักหวานท่ามกลาง นักร้องกล่อมลำเนาไพรยัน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  ยัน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  ม่วนเสียงจักรจันทร์ก็ได้ พี่น้องอ่อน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  อ่อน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  อย่างสวยเลย ยอดอ่อนมาก
หมดแล้ว
พี่น้องมื้อนี้มีแต่ยอดอ่อนๆงามงาม ว้าว โอ้ยมาถึงช่วง มีแต่ยอดงามๆเลย มีแต่ยอดอ่อนๆ เบิดคำสิเว้า ว่าเจ้าสงามแท้เด้ อย่าติง อย่าติง อย่าติงหลาย ดองแดง ดองแดง พี่น้อง ยอดผักหวาน สวยๆ เลย โอ้ย พี่น้อง ยอดงามขนาด แต่หมดปัญญา
เดี๋ยว
กกมันใหญ่ โน้มก็บ่ได้ กกมันใหญ่ ก็เลยสิเก็บเอาทางใต้เพิ่นนี่แหละค่ะพี่น้อง งาม พวมโป่งยอด เก็บเอาทางใต้นี่แหละ เอาทางเทิงถ้าสามารถปีนก็
เดี๋ยวให้ยายเก็บ
ปีนเลยเด้อคุณยายเด้อ
ให้ยายเก็บทางใต้ก่อน
เก็บทางใต้แล้วก่อนยาย เพราะเขาปีนมาสิชำรุด เมื่อวานเอาไปให้ยายมูลแล้วบะ
ไปแล้ว
ให้เพิ่นแกงใส่หน่อไม้ขาย
แสดงว่ามีคนขาย
โอ้ย ยอดงามๆ เฮาหักไว้แต่ปางพุ่นละเนาะ นี่มันออกใหม่อีกรอบ
แล้วแต่ปางขึ้นแหละ
แต่ปางพุ่นละเนาะ สามารถบ่ยาย โอ้ ไหวไหม ไม่ไหวก็ไม่ต้องนะ กุกกิกมันแข็งแรงหรือเปล่า
แรงอยู่ก็
โห พี่น้องเอ้ย เพื่อสิได้ผักหวานแต่ละยอด เอาพาดไปทางโน้นอีกไหมไม้ เดี๋ยวพาดให้ อือหือ สามารถมาก
สว่างไหม
ว้าว เอาขึ้นไปอีก ยืนเก็บเลยบัดนี้ โอ้โห
โอ้ เอาเมียก่อน
โอ้ เอาพักเหนื่อย มันก็เป็นตะปีนอยู่ยอดมันน่ะ จังแม่นมันงาม งามปะล้ำปะเหลือ โยนลงมาเลย เดี๋ยวเราเก็บ
ยอดมันใหญ่เนาะ
โอ้โห ทั้งอวบทั้งยาว สุดยอด โชว์หน่อย โชว์หน่อย ว้าว <laughs> โอ้ย สุดยอดของความอวบ ดอกมันก็เอาเลยนะ พี่น้อง เพื่อสิได้ผักหวาน เบิ่งโลด เบิ่งโลด หมดแล้วครับ มาลงมา บาดนี้ เอาค่อยๆนะคะ ค่อยๆนะคะ เอ้ย ใครแต่ตัวน้อยเนาะ ถ้าตัวใหญ่แล้วหมดสิทธิ์ ระวังมันเกาะกางเกงขาด <laughs> เอาเกาะกางเกงขาด <laughs> เอา โอ้ย <laughs> เอาพี่น้อง โอ้ย เพื่อจะได้ผักหวานมากินแต่ละยอด บอกแล้วว่าห้ามต่อราคา เบิ่งโลด บาทนี่ พี่น้องจ๋า ผลงาน อุ้ย ความอวบ ทั้งอวบทั้งยาว พี่น้อง ใส่กระต่าก็เต็มเลยแบบนี้นะคะ พี่น้อง ยอดเพิ่น โอ้ย หอม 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 สำหรับคลิปนี้เก็บผักหวาน คลิปที่ 1 นะคะ พี่น้อง เต็มหนึ่งกระต่าแล้วค่ะ ยายตุ้มก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ก็ขอให้ FC ยายตุ้มทุกๆคนนะคะ สุขภาพแข็งแรงตลอดปี 2567 ค่ะ โชคดีตลอดปีนะคะ วันที่ 1 ใกล้จะถึงแล้วนะคะ ขอให้โชคหมานร่ำรวยทุกๆคนค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายค่ะ ติดตามคลิปที่ 2 นะคะ